สิงสุดยอดช่องคุยเรื่องบ้านนะคะตอนนี้อยู่หน้างงานนะคะมาดูช่างจับเสียมนะคะช่างคนเดิมค่ะช่างแดง <laughs> นี่ค่ะช่างแล้วลูกน้องมือฉังนะคะผู้ช่วยเป็นมือใดญ่น้องเค้งเราค่ะ <laughs> นี่ก่อนจะจับเตรียมนะคะนี่ต้องสาดน้ำก่อนเพื่ออะไรเพื่อมันเปียก <laughs> เกบตาตัวสั้นมาอันนี้ตับวงกบหน้าตักมันกระทุงนะคะััน,นี้ต้องใจเย็นนะ นีก็เสร็จแล้วนะคะหลังคาหลังคาเหลือชายฝั่งอับมุ้ยนิดเดียวนะคะแล้วก็ครอบบนนะคะใส่แปรแสงเรียบร้อยแล้วผนังสูงนะคะผนังสูงเพื่อให้บ้านดูโปร่งนะคะอันนี้เป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะจ๊ะมีห้องโถงแล้วก็ห้องครัวในตัว ยังอยังงเพาะว่าเนี่ยใคร้ป็นแรกเขาตองานแตไม่ลงจ่ะ ờ, đi tinh hoa, khăn tinh hoa. khăn tinh quá khăn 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 tinh hoa. ờ, khăn tinh hoa. khăn tinh hoa. ờ, khăn tinh hoa. ờ, khăn tinh hoa. ờ, khăn Sẵn ừ, My, watch. my aunt, in between the covers, sing a song. Keep on. Green turns to yellow, yellow turns to red. Let's fall together, baby. you stuck in my head. If that song long Baby, we have found true love.

It's like I've waited all my life When you said my name